สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่เนาะจ้ะเนาะสวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อสาวเมืองศรีคนไกลบ้านนะคะ อันนี้เป็นอ่าสวนไวน์ประเทศเยอรมนีด้วยจากเพื่อนๆมื้อนี้น้ำได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเลาะนะคะ แล้วก็ได้มาสัมผัสไร่ไวน์นะคะ ไร่องุ่นเอ้ยไร่องุ่นที่เขาไปสกัดเป็นไวน์นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวน้ำจะเอากล่องหลังให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดูยอดเพิ่นจ้ะ อันนี้มาสัมผัส ดูนะคะ เขาคงไม่ว่าเราเนาะนี่จ้ะ จะเป็นค่อยๆนะคะ เพื่อนๆเป็นภูเขานะคะ มาดูว่าเขาปลูก อ่าองุ่นไว้ ทำเป็นไวน์ของประเทศเยอรมนีเนาะจ้ะเนาะ ตามมาเบิ่งกันจ้ะ จะเพื่อนๆมื้อนี้พามาอ่าชมวิวอ่าเขาปลูกไวน์นะคะ ไร่องุ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ แดดกระซองเนาะจ้ะเพื่อนๆได้นานจะพายางขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนะคะเบิ่งอ่า ความอลังการของประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนๆเขาปลูกไวน์แล้วก็ ผลิตไวน์ขายนะคะ ตามภูเขาเลากานะคะเพื่อนๆทุกซอกทุกมุมนะคะถ้าแม่น้ำย่างทายแล้วมันจะบ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะ มันจะสั่น จะมีเสียงรถเขามารบกวนในเด้อจ้ะเพราะมันไกลถนนนะคะ คุณจ้ะเพื่อนๆยาวไปเลยจ้ะ แล้วน้ำจะพาไปไกลๆมุมมองที่น้ำ ถ่ายได้นะคะต่อนะคะเพื่อนๆมาใกล้ๆแล้วค่ะเมื่อกี้นี่มันมันขึ้นเป็นไอ้สะพานเนาะค่ะเขาเฮ็ด ต่อนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะยอดไวน์งามๆนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันมีเอ่อ ผลผลิตเขาจะออกประมาณสิงหากันยานะคะเพื่อนๆ ที่เขาจะพร้อมตัดเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปอั่น สกัดเป็นไวน์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ถ้าอยู่ดีมีแห้งนะคะเพื่อนๆถ้า ถ้ายังมาได้เดี๋ยวน้ำจะพามาเบิงตอนเขาเอ่ออันนี้เพิ่นหน่วยเพิ่นยังน้อยๆอยู่จ้ะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆอยู่ค่ะ ฤดูร้อนมากคนก็จะออกมาเที่ยวหลายจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นเอ่อ ฝรั่งเขาก็มักเนาะจ้ะถ้าหน้าร้อนมากเขาก็มักขับมอเตอร์ไซค์นะคะชมบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมากเขาก็บ่ค่อยได้จะ ไปเฮ็ดภารกิจแบบ ท่องเที่ยวใดเนาะจ้ะเนาะหน้าหนาวมากก็อยู่แต่บ้านนะคะ นี่จ้ะ เหลื่อมตานะคะเพื่อนๆ จะมีเสียงรถเข้ามาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันอยู่ติดกับถนนนะคะ แต่ก็มองที่สาวเมืองศรียืนอยู่นี่คอยเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ่ายก็ต้องค่อยๆนะคะ สั่นละค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พามาเบิ่งสวนไวน์นะคะ ชมวิวภูเขาเนาะจ้ะเนาะ